ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆอ่าใครเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้เป็น รายการ ห้าจุดตายชี้เก๊แท้นะครับ หลวงพ่อหนูวัดวังศาลานะครับ กาญจนบุรีนะเพื่อนๆอ่าสำหรับหลวงพ่อหนูเนี่ยตอนนี้เป็น ที่ได้รับความนิยมมากในจังหวัดกาญนะครับ และใกล้เคียงนะเพื่อนๆอ่าใคร มีก็มีอยู่ที่บ้านก็หามาใช้ห้อยคอได้นะครับ หลวงพ่อหนูท่านก็เก่งมากนะครับ พุทธคุณค่อนข้างสูงนะครับอ่ารู้กินรู้อยู่นี่หลวงพ่อหนูวัดวังศาลานะครับอ่าสำหรับวันนี้เรามาชี้จุดตายนะครับห้า ห้าจุดตายนะครับ ชี้เก๊แท้รุ่นแรกนะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ เหรียญ ต้องไม่บวมนะครับ ตึง อ่าตึงก่อนนะครับอ่าดูหน้าเหรียญ เห็นไหมไม่บวมตึงนะครับอ่าเห็นไหมตึงทั้งหน้าและหลังนะโอเคครับ อ่างั้นเรา มาดูจุดตายกันครับ จุดแรกนะครับ เพื่อนๆอ่าดูนะดูตาหลวงหลวงปู่เนี่ย ให้ลึกคมชัดเป็นเม็ดนะครับอ่าแล้วก็มี เส้นอยู่ในดวงตานะครับโอเคนะเดี๋ยวผมส่องหน้าให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ดวงตาหลวงปู่นี่ลึกคมชัดนะ อ่าเห็นไหม ทั้งสองข้างนะครับ จะลึกคมชัดเลย อ่าจะมีจุดเม็ด อยู่ในดวงตานี่คมชัดไม่ตื้นเบลอนะ เห็นไหมครับ อ่า โอเคนะครับ อย่างนี้นะ อ่าจุดแรกก็ดูดวงตาหลวงปู่นะครับ อ่าส่วนจุดจุดที่สองเนี่ยดูเส้นจีวรนะครับ ให้เป็นริ้วคมนะครับเห็นไหมริ้วก็จะคมเลยสำหรับรุ่นเนี้ย อ่า เห็นไหมครับจีวรท่าน เห็นไหม เป็นริ้วคมชัดนะครับเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับอ่าแคปแคปรูปไปได้นะเพื่อนๆอ่า อ่าจะเป็นริ้วคมชัดเส้นคมดีนะครับ ไม่ติดกันเป็นพื้นผืนเดียวกันนะอ่า อ่าจุดตาจุดที่สามนะครับอ่าข้างนี้เป็นผิวมะระนะครับตัดมะระตัดกับ ตัดแล้วฉีกอ่ะ อ่านี้ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่าจุดที่สี่นะเพื่อนๆอ่าพลิกหลังมานะครับ จุดที่สี่จะอยู่บริเวณอ่าคำว่ากาญจนบุรี ตรงสระตรงรอเรือเนี่ย กับสระอีเนี่ยมันจะมีขีดหนึ่งขีดนะครับ ตรงนี้ อ่าเห็นไหม ดูขีดนี้ให้คมๆนะครับอ่าคมๆลึกคมชัดดีนะครับอ่า เห็นไหมเพื่อนๆขนาดส่องกล้องยังไม่ค่อยเห็นมากชัดมากนะครับ แต่ว่าเราต้องพลิกใช่ไหมพลิกกลับมานะครับอ่ะกลับนะ กลับหัวกลับหางนิดนึงแล้วก็ส่องนะครับ เห็นไหมจะมีขีด นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ขีดปรากฏอยู่บริเวณคำว่ากาญจนบุรีคำว่าลีนะครับ เห็นไหม เนี่ยจะมีขีดอยู่หนึ่งขีดนะตรงนั้น อ่า capture ไว้นะครับ แคปภาพไว้ได้นะ อ่า โอเคครับสำหรับจุดสุดท้ายนี่ก็ บริเวณตรงยันนะครับ อ่าตัวปะอ่าตัวนี้ จะมีตุ่มนูนเนี่ยอยู่ประมาณสองสามตุ่มนะตรงนี้ อ่าตรงนี้อืมคำว่าปะเห็นไหมครับอ่าไม่ต้องลงกล้องเห็นนะครับตรงนี้จะนูนนะ อ่านูนอยู่ประมาณสองจุดเห็นไหมครับ นูนอยู่สองจุดอ่าถ้ามีอย่างนี้ก็ ถือว่าแท้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอ่าแล้วก็ไปดูความคมชัดอีกประมาณยี่สิบนะ เห็นไหมนูน อ่าตัวหนังสือเขา เห็นไหมใต้คำว่าใต้ตัวปะนะครับ อ่าจะนูนนะครับมีติ่งนูนอยู่เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ดูความคมชัดของตัวหนังสือนะพอเราดูครบทุกจุดแล้ว อ่า สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็น เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกนะก็สวยงามนะครับอ่าแกะได้เหมือนหลวงพ่อมากนะครับเหรียญรุ่นนี้ เห็นไหมครับ โอ้ย หน้าแกะได้เหมือนดีมากนะครับรุ่นนี้สวยงามนะ อ่าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอ ไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับอ่า ผมก็จะทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้มาให้เพื่อนๆรับชมอีกนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ